ส่วนนี้คือครม.ครับ นำโดยนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ นายกน้าหนู เนี่ยวันนี้ก็นำครม.เดินทางมา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ นะเนื่องในวันปิยมหาราชวันคล้ายวันสวรรคตฮะ รัชกาลที่ห้า ยี่สิบสาม ตุลาคม
ค่ะ
นี่ นายกน้าหนูฮะคุณอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็รัฐมนตรีที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ฮะ ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่มีบางท่านที่ไปปฏิบัติราชการต่างประเทศที่ไม่ได้มา แล้วก็มีฝ่ายนิติบัญญัติก็มีสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภา มีตัวแทนจากพรรคการเมืองจากองค์กรอิสระครับ ที่เดินทางมาวันนี้ วันนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลฮะ ได้มีการให้สัมภาษณ์ นะหลังจากวางพวงมาลา ก็เปิดเผยว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมนะเพื่อที่จะเตรียมการไปร่วมประชุมอาเซียน นะที่มาเลเซีย
ค่ะ
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็ทยอยเดินทางไปที่ตึกไทยคู่ฟ้า ประชุมเพื่อทบทวนก่อนเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซีย
ค่ะ
รวมไปถึงการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่เกาหลีใต้
ค่ะ
นะนี่เป็นบรรยากาศวันนี้ฮะ แล้วก็ นายกไม่ได้ให้สัมภาษณ์รายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่าช่วงเย็นช่วงนี้ ก็ไปเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
นะว่ารายละเอียดที่เตรียมเนี่ยเป็นยังไงนะที่จะไปประชุมในต่างประเทศ